สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกมชูชูชาลีเลยครับผมนะใช่แล้วผมเรียกชื่อไม่ผิดชูชูชาลีครับผมนะหลายท่านจะมาบอกในกับคอมเมนต์บอกพี่มันชูชูชาเลสไม่ใช่เหรอมันคนละเกมครับผมนะไอเกมนั้นก็มีหลายคนขอมาให้ผมเล่นเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ฟรีมันต้องซื้อดังนั้นทุกท่านอยากได้ชูชูชาเลสเอาชูชูชาลีไปก่อนนะผมนะเกมที่ไม่ได้ก๊อปกันมาเลยทั้งสิ้นครับผมนะเป็นเกมที่ original มากๆดูหน้าตาก็รู้แล้วผมนะ หน้าตาน่ารักกว่าชูชูชาเลสอีกโอเคมาคือโอมี night one มันมีเป็น night ด้วยเหรอนี่มันชูชูหรือ freddy อ้าว แล้วเราต้องทำอะไรอ่ะบอกว่าขึ้นมาแค่ night one แล้ว ตูต้องทำอะไรไง ไม่บอกด้วยคือผมก็รู้แค่ชื่อเกมชูชูชาลีครับผมนะแต่เล่นยังไงหรือทำอะไรมีเป้าหมายอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันกด E เดี๋ยวมีคีย์การ์ดอ๋อต้องหาคีย์การ์ดมาโอเค อย่างแรกเลยรู้ว่าต้องทำอะไรผมนะต้องไปหาคีย์การ์ดมา แล้วคีย์การ์ดมันอยู่ไหน และไอชาลีมันจะมาล่าเราไหมเนี่ย มีรางรถไฟมาตรงนี้นี่ รู้สึกเหมือนชาลีมันจะมาหา ตอนนี้ยังไม่เห็นเราต้องหาคีย์การ์ดเพื่อไปลู่ตรงนั้นนะผมนะประเด็นก็คือคีย์การ์ดมันอยู่ไหน กระโดดไม่ได้เกมนี้ เดี๋ยวสภาพแม่งวิ่งมาตามรางรถไฟนี่กูสยองเลยเนี่ยนั่นไงนั่นไงโอ้ shit เดี๋ยวนะมันเป็นรถไฟมันต้องวิ่งตามรางรถไฟนะถ้าเราหลบออกนอกรางซะ มันก็โอ้ยโอ้ยโอ้ no ใช่ผมก็เห็นในภาพว่า มันมีขา ถ้าเกิดเราออกนอกรางรถไฟมันก็จะใส่ขาแล้วก็ เดินมากัดเราอย่างนี้เลยนะโอเคเข้าใจแล้วผมนะนี่แหละชูชูชาลี ไม่ใช่ชูชาเลสนะ <laughs> อะ ทางออกปิดต้องหา8คีย์การ์ดเพื่อเปิดหา8อันเลยเหรอ อันเดียวหาให้เจอก่อนไหม โอเครู้แล้วผมนะต้องหาทั้งสิ้น8อัน มันอยู่ไหนล่ะ <laughs> โอ้โหตั้ง8อันเลยเหรอวะกูจะเจอไหมเนี่ยแล้วสักพักมันก็จะวิ่งมาประเด็นก็คือผมไม่รู้ว่าถ้ามันวิ่งมาผมต้องรับมือมันยังไงฟ้าเกมไม่บอกอะไรเลยนั่นไงม้าเนี่ย ผมหลบมานี่โอเคเหมือนมันจะไม่เห็นมั้ง ถ้ามันไม่เห็นเราไม่อยู่ใกล้เรามันก็จะไม่ติดขาแล้ววิ่งตามเราใช่ไหมโอเคงั้นพอได้ ชูชูชาลีชูชูโอ้ นี่ตึกอะไรอ้าวอ๋อไม่เรากลับมาที่เดิมแล้ว มันวนออกมาที่เดิมเหรอ ผมไม่รู้ต้องไปหาคีย์การ์ดที่ไหนวะแม่ง อ่ะเดี๋ยว เองยังอยู่นี่อ๋อแปลว่าไอ้ที่แล่นอยู่ไม่ใช่เองแล้วผมนึกว่าไอ้ตัวนี้เป็นตัวที่แล่นไปแล่นมาแต่เหมือนไม่ใช่ผมนะ อะไรของมัน เหมือนถ้าเราอยู่ใกล้ๆรางมันจะไม่ทำอะไรเราไงไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมไม่รู้ว่าทำไมมันถึงจะมาฆ่าเรา แต่ตอนนี้ยังไม่โดนนะผมเนี่ยเพราะเราอยู่ตรงรางหรือเปล่าก็ไม่รู้อาจจะไม่เกี่ยว แมปค่อนข้างจะกว้างอยู่ผมนะตอนนี้ผมพยายามจะหาทางไป โอ้โอ้ไอหานี่ไง อาจจะไม่เกี่ยวมั้งขอแค่โอ้นี่อะไรนี่อะไรโอ้ติดอะไรติดอะไรดอกูติดใยแมงมุมใยมึงเลยชาลีโอ้ย คุณโดนจับแต่ไม่โดนฆ่าเนาะยังรอดอยู่ <laughs> ผมว่าหรือว่าคีย์การ์ดไปอยู่สุดปลายรางรถไฟ make sense ใช่ไหม วิธีการหาเราแค่ตามรางรถไฟไปทีละเส้นทีละเส้นเงี้ยแล้วเราก็ไปหา อย่างเส้นนี้มีบ้านอยู่ทางนั้นก็ถ้าให้เดา คีย์การ์ดอาจจะอยู่ในบ้านเอาเข้าไม่ได้โอเค แล้วก็ระวังใยแมงมุมผมนะอย่าไปติด ที่นี่แหละดูน่าจะมี มันจะตามตัวเข้ามาถึงในเมืองไม่ได้ไอชาลี ใจเย็นนะชาลีนะ <laughs> โอ้จะมีใย นั่นอะไรอ๋อเลข17คีย์การ์ดมันหน้าตายังไงผมยังไม่เห็นเลย มันจะอยู่ตรงไหนแล้วหน้าตาเป็นยังไง หน้าตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรที่เหมือนคีย์การ์ดสักอันโอ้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 หลบหลบ ถ้าหลบแบบนี้ไม่น่าจะมองไม่เห็น หลบหลังตึกเข้าไว้ผมเนี่ย มันจะวนไปวนมาแถวนี้เลย นั่นไงมาจริงด้วยโอเคหลบหลบหลบ มันเห็นแล้วบอเนี่ย โอเคไม่เห็น คีย์การ์ดมันจะอยู่ตรงไหนวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ย นั่นไงมันมาแล้ว อู้ มาปะ ไอเสียงอยู่เสียงแม่งโอ้ยมาจากไหนมั่งนี่เว้ยเลยกูสาอ้อม คีย์การ์ดอยู่ไหนวะ โอ้ what the fuck แม่งมาดักตบตู อย่านะเว้ยดูการจุกด้วยโอ้ shit โอ้ shit อะไรเล่าจุกเว้ย ฮ่า ฮ่า ไปยัง ไปแล้วมั้ง ถ้าหาเราไม่เจอก็จะเดินกลับรางแล้วก็ไปวิ่งไปรถไฟเหมือนเดิมไง ไปแล้วผมเนี่ย บายไปมันวิ่งไปโอเค คีย์การ์ดแม่งเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไง อ๋อไม่เส้นทางรางมันสุดแค่ตรงนี้นี่ ยังไม่เจอคีย์การ์ดเลยคีย์การ์ดแม่งหน้าตาเป็นไงฟ้า กูต้องหาตั้ง8อันยังไม่เจอสักอันมันหายากขนาดนี้จะหาได้ครบ8อันไหมล่ะ เราขึ้นมาข้างบนนี้ได้ผมนะขึ้นมาทำไม อุ้ยหาย อย่านะเว้ยกูจุก จุกวนรอบหิน step วนรอบหินแม่งยังตามมาตูวิ่งทัน หรือเปล่าไม่แน่ใจ เฮ้ยมันติดตามติดตูดกูแล้ววิ่ง เบื่อยังเบื่อยังเบื่อก็หนีไป โอเค รอดครับผมนะวนจนแม่งยอมแพ้ เอาเดินมาติดใหญ่ มันจะวิ่งมาหาตัวเลยไหมถ้าตัวติดใหญ่ ก็คือผมขยับไม่ได้ด้วยติดใหญ่ทีคือตายเลยปะเนี่ย เป็นไปได้โอ้หลุดหลุดหลุดโอ้ชีต มีโอกาสหลุดอยู่ผมนะแม้ติดใยถ้ามันอยู่ไกลเกิน งั้นก็ใช้ step วนรอบหินเหมือนเดิม มันง่าวตามมันไม่ทันหรอก เรียบร้อยโอ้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 โหดีนะการวิ่งผมหมด แต่มันถอดใจไปก่อนแล้ว ขี่อ่ะดี ขี่ขาเจอแล้วแบงเอ้ยเอาไป search ที่ station แล้วไปหาต่อไปโอ้โหแม่ง map แม่งอย่างกว้างเลย <laughs> กว่าจะเจอสักอันผมนึกว่าผมเล่นมามันจะไม่เจอซะแล้วมันมีอยู่จริงครับผมนะ เราจะคิดว่าคีย์การ์ดแม่งไม่มีอยู่จริงแม่งหลอกตูไม่มันมีอยู่โอเคค่อยชั่วหน่อย ตอนนี้หาทางกลับ นี่อะไรแม่น้ำเหรอ วิ่งไปที่รางรถไฟนะจะกลับได้ง่ายผมนะตอนนี้หลงทางมากแบบแม่งกว้างเกิน <laughs> หลงทางเนี่ยจะว่าไปมันจะมีสัญลักษณ์ลูกกุญแจอยู่ข้างบนถ้าเกิดเราเก็บกุญแจได้ผมนะเก็บคีย์การ์ดได้ ไปนั่นแหละเห็นมันวิ่งมานี่แล้วก็ไปตรงโอ้โอ้โอ้ต้องระวังใยมันแบบโหใยมันจางมากเลยบางทีมองไม่เห็น ต้องมองดีๆไม่งั้นเดี๋ยวโดนใยเข้ามา ทางนี้ใช่ไหมทางกลับ ดูมาไกลมากเลยเนี่ย เอ๊ะหรือทางไปวะทางไหนทางกลับทางนี้เหรอ มันจะมาแล้วหลบกัน มันได้ยินมันเห็นตู โอ้ชิต ตามมาป่ะจึ๊บจุกหลบบิด ดูตรงดูไฟมันก็ได้นะเรารู้ว่าไฟมันตรงไหนเนี่ยไฟก็คือตำแหน่งที่แม่งอยู่ เรานิ่งไว้ แล้วก็จะเบื่อมันก็จะไป เรียบร้อย ใยแมงมุมเยอะ กลับทางนี้เนาะน่าจะกลับทางนี้ โอเคกลับมาที่สถานีแล้วลองลูด คีย์การ์ดดู ไอ้นี่มันก็ตามเราติดตูดอีกเนี่ยเฮ้ยอะไรวะ มาทำไมอ่ะ จุกรอบนี้ได้ปะ มันจะปีนขึ้นมาได้ปะมันปีนขึ้นรถไฟได้โอ้ fuck เดี๋ยวเด็กกูกำลังจะไปลูดเลยกูลูดก่อน เดี๋ยว ให้กูลูดก่อนเอาดีมา เอาดีมา มาดีมา กูจะลูดไปยังไปแล้วโอเค อันจะปะจะ ไอ้ห่านี่แม่งอะไรดีอ่ะ มันก็รู้ดีเหลือเกินว่าเราอยู่ตรงนี้ครับผมนะก็ตามเราติดตูตลอดเวลา ตรง step เดิมแล้วกัน เว้ยเด้ยมันขึ้นมาไม่ได้มันก็ต้องวนอ้อมเหมือนเราเหมือนกันโอเค ปล่อยกู step จุกยา โอเค ไปนะรอบนี้มันไปจริงโอเค มันคงจะเบื่อแล้ว โอเคลูดได้ คีย์การ์ดแดง เรียบร้อยโอ้นี่ไงแม่งเอ้ยต้องให้ขึ้นมา8อัน ตอนนี้ขึ้นแค่1อัน โอ้ อันต่อไปมันจะอยู่ที่ไหนอีกครับผมนะแบบไม่กว้างเกินเอาจริงๆโอ้ยหาตายไว้เจอแต่อัน <laughs> โดดน้ำจะตายไหมเนี่ย ลงไม่ได้เลยโอเค <laughs> ผมนี่แบบมันไส้ก็โดดน้ำตายดีกว่า ง่ายน่าจะง่ายกว่ามานั่งหาคีย์การ์ด โอเค เอ้เดี๋ยว ใช่ป่ะข้างหน้า ไม่ใช่ นึกว่ามีการ์ดอยู่ข้างบนโต๊ะ มันเป็นเก้าอี้ ฮ่า เอ้ยเดี๋ยวตรงนั้นก็มีนะ นั่นปะเอ้ยเวเอ้ย ใช่ด้วยนั่นคือคีย์การ์ดไอ้หากูรีบไปหน่อยเด้อคีย์การ์ดแม่งอยู่ตรงนั้นเด้อ เวเด้ เห็นคีย์การ์ดเลยรีบวิ่งไปหน่อยแต่แม่งวางใยดักแต่ว่า มันไม่ได้เสียเหรอ อ๋อมัน save ไว้เหรอผมนึกว่าต้องเล่นใหม่หมดถ้าเล่นใหม่หมดนี่ตายเลยเนี่ย แต่มัน save ไว้ผมนะโอเคเราเล่นต่อได้ มันจะอยู่ที่เดิมป่ะประเด็นก็คือกูจะจำได้ไหมล่ะว่าที่เดิมที่ว่าแม่งอยู่ตรงไหน <laughs> กูจะจำได้ไหมเมื่อกี้อุตส่าห์เจอแม่งเอ้ยรีบไปหน่อยครับผมนะเดินเข้าไปชนใหญ่ตายห่าเลยอ้ายเสียดาย เดินดุมๆเจอใหญ่ แต่ทำไมมันขึ้นว่าเป็น night ต่อ night ก็คือเรา มันจะเป็น challenge เปล่าว่าเราจะเล่นเสร็จภายใน night ไหนอะไรแบบนี้เหรอ มันขึ้นมาทีละ night ทีละ night แบบนี้ ผมมาถึง night 5ผมนะ คือกูตายไปแล้ว4รอบว่างั้น <laughs> God damn it man ไอ้ใหญ่เวนี่อาชาลี jump scare คิกขู่เหลือเกิน อ๋อ ถ้าเกิดว่าจบ 5 คืนแล้วยังไม่สามารถออกไปได้ก็คือจะกลายเป็นติดอยู่ในคุกตลอดกาลในสถานที่ต้องสาปอะไรแบบนี้ โอเคผมนะนั่นคือเกมชูชูชาลีครับผมนะคือว่าเพลินใช้ได้ผมไม่แน่ใจว่า รูปแบบการเล่นแบบนี้มันคล้ายชูชูชาเลสไหม <laughs> อาจจะคล้ายกันก็ได้ใครจะรู้ โอเคนะ ใครชอบคลิปนี้แล้วก็แชร์แล้วก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับวันนี้ก็ไปก่อน goodbye good night.